ฮัลโหล test หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เป็นวันจันทร์ เวลา สองโมงยี่สิบแล้วกัน ห้าสิบเก้าวิด้วย วันเสาร์อ่ะเป็นวันที่สิบสี่ ไม่รู้อ่ะวันเกิดใครตัวโตขึ้นอีกนิดนึงมั้ง นี่ยังไม่ได้ลืมหรอก ขอโทษที่ช้าแต่ไม่อยากเป็นคนแรกๆอ่ะที่ถูกทับ ขอเป็นคนสุดท้ายดีฝ่าขอปิด ง่ายๆแล้วกัน ก็อยากจะบอกว่ามีเรื่องราวมากมายที่อยากจะบอก เรื่องแรกก่อนแล้วกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ เรื่องที่สองอะนะ จะบอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งปิดมีเยอะ เรื่องที่สามอ่ะ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนะ ไม่ได้เจอกันมาหลายหลายวันละ เดี๋ยวจะบอกว่า คิดถึงมากมาย ยังเป็นห่วงอยู่เสมอ และข้อสุดท้ายอ่ะ รักนะ ที่อยากจะพูดอ่ะมันก็มีแค่นี้แหละ จากผู้ชายคนนี้เฟน G P N ปอนอฟแบน